ลูกค้าจัดเซ็ตเครื่องพ่นยาแรงดันสูงยี่ห้อไดโนโซ่ปั๊มพ่นยาแบบชนตรงยี่ห้อไดโนโซ่รุ่นใหม่ล่าสุด เซตนี้ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ในส่วนปั๊มพ่นยาขนาด สี่สิบ บาร์แท้ บอกเลยน้ำยาออกแรงดีมาก ทำจากวัสดุทองเหลืองหนาแข็งแรงทนทานได้คุณภาพแน่นอนค่ะ ยังไม่จบลูกค้าได้จัดเซตนี้พร้อมสายพ่นยามารูนาก้างานเกาหลี ขนาด แปดจุดห้า มิล พร้อมรวมม้วนสายขนาด สองร้อย เมตร และจัดคอปเปอร์ปลดเร็วคุณภาพดีจากไต้หวัน ใส่ในส่วนโลและด้าม วาย แปดแปด สินค้าจากไต้หวันเน้นน้ำพุ่งฝอย พร้อมก๊อกเปิดปิด ในส่วนของด้ามลูกค้าสามารถเลือกใช้ตามหน้างานของลูกค้าได้เลยค่ะ ตัวคอปเปอร์และฟรีออยลูกค้าท่านไหนสนใจซื้อแยกทางร้านมีให้ด้วยนี้บอกเลยคุ้มแบบจบๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเฉพาะเครื่องราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ลูกค้าสามารถเลือกใช้ตามหน้างานลูกค้าได้เลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะได้สเปคแบบไหนสามารถสอบถามกับทางร้านมาได้เลยค่ะ ของดีมีคุณภาพแน่นอน อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ